โอ้โหเนาะโอ้มัน น้ำแข็งจ้า ตำพี่น้องตำแซ่บๆเด้อ ทำไมตึงๆ
เอาบักเขือเทศทำไมด้วย
ปลอดสารพิษอีหลีเนาะ สุดยอดย่างมาหน้าบ้านก็ได้กินโลด เก็บบ่เบิดดอกพี่น้องเด้อหน่วยมันแต่ว่าก็สิเอาพอไปกินก่อนซั่นดอก
เพิ่นสิเอาไปกินอยู่นาพี่น้องเพิ่นสิไปเอาปลา
สิเก็บปลามันสิไปเอาปลา สิไปลงสระ ตำบักง่างนึงนี่ล่ะ หลายดอกมันสิเบิด
ปลูกข้างเรือนพี่น้องได้กินเบิดซุอย่าง
อุ้ยหอมแฮง ตำบักง่างนึงเอาถือไว้ เดี๋ยวเอาบักกะสมไปตำใส่ก่อนไหม พูดนะ
ปลูกง่ายเนาะหว่านลงซื่อก็เกิด
เออ ป๊า
พู้นน่ะ
ดบักกะสม เดี๋ยวเด้อ
ยาหน่อยมันเน่าแล้ว
จะได้ก็ได้กินตัวเฮือนหลัง
บ่ต้องไปตลาดมีแต่เอาไปขายอยู่ตลาดว่าซั่นว่าอีแม่ว่า
เก็บว่าจะไปตำทั่วซื่อๆ
โอ้ยรถกับข้าวขายอันถุงละจักบาทให้บักเขือส้มนี่ไว้น้อยๆนี่
ไปเฮาไปตำกันบัดนี้ ตำบักถั่วค่ะตำบักถั่วมาเด้อ มาค่ะ
ย่ากับอะไรออกมันก็น้ำ
เรามาตำถั่วกันค่ะ
ตำตัวเห็นบ่
แม่นจ้า เอาครกเอาสากมา
ว่าตำทีหลังตัวมันก็แซ่บตัว
แม่นแหละ
<laughs>
นี่
ตัวปีอย่างดีเนาะตำแซ่บคือหยังนี่
เจ้าของบักถั่วเดะนี่พี่น้อง
ป๊า
<laughs>
ดบักอีหยังนั่น
มันก็
แดงๆนั่น
ชมพู่แหม่
ฮะ
ชมพู่
บักหยังก็แม่
ชมพู่
ส้มผู้อุ้ยนึกว่าบักแตงแดงๆนึกว่าบักแตงโม
แตงโมตายแล้ว <laughs>
บักชมพู่พี่น้อง
โอ้เป็นยังไงอยู่
ปัดโถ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 
ปิ้มขึ้นไหม
เอ๊ะ
เอามากินโลดหยิบลงมาเลย
เอา
ชิมซิปลอดสารพิษแม่ว่า
โอ้ยพี่น้อง
เอาบอกกวางออกไล่เพิ่นในบุ๋มใส่ตำตัว
เอ้ ยพี่น้อง
เด็ดเลย
ฮะ
โอ้ยแม่ว่าเด็ดเลย
เดี๋ยวอะไรบ่แม่
ห่วยแม่
เพราะว่าสิได้อันนั้นอยู่
โอ
นั่นละ
้
นั่นละ
ของปลอดสารพิษพี่น้องอุ้ยแม่เลิศเลิศ
ของธรรมศาสตร์บ้านๆเฮาบ่ต้อง
เออ
บ่ได้ใส่ยา
ปาดพี่นั่นพุ่นน่ะ
ระวังดู
แม่นเบิดอู้คือดอกคักแท้ อุ้ยพวกนั้นพวกบักใหญ่นึงนั่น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 
เอาขายซื้อๆตัวได้กี่หน่อยตั้งแต่
ผมนั่นนาย
บ่แม่
ตัว
โอ้
ขายที่มือแหม
ขายทุกมื้อทุกอันเก็บน้ำอัน
เขาสั่งแม่เขาขายเขา
แกน้ำบ่ทันบ่แม่
ปลูกไปแดกทางพุ่น
ก็มาจ่ายกินแม่
ปาด
ขายซื้อเอาเก็บลงคุณต้นหนึ่ง
อุ้ยต้มอีหยังซิมหอมบ่
คุณต้นหนึ่งผู้ใดเห็นบ่ใบยางโอ้ย
โอ้
มีแต่แนวไปมีแต่แนว
บ่ต้องไปไสตัวเฮือนนี่ย่างไปหม้องใดมีแต่ของกิน
มีแต่ของก
ปุ่นิ
น
สวนไอ้ต้นหนึ่งอยู่พุ่น
อุ้ย พาไปเมืองหมอยงจิต
บ่ยอมคิดก็มี
ไปเรื่อยๆ
ปาดพี่น้อง
เอาถึงมันน่ะ
โอ้ยตะกี้หน่อยยังยางอยู่
น้ำมาน้ำมาน้ำมาเสมีเส
ตามมาตามมา
ตาย
เบิ่ง
แม่ชิมมันก็ดูนะ
มา
ที่หยัง
แซ่บห่วย
นี่นี่ของโปรดนี่
เอาอย่างกันเนี่ยโอ้ยต้มซีนพี่น้อง
หอมห่วยๆตามกินมาเลยนี่
ตายตายต้มซีนต้มซีนต้มเนี่ยต้มเนี่ย นี่แหละดังไฟผู้เฒ่าหอมห่วย
นี่ของเหลือก็นี่ได้หนึ่งประแดง
เอาของมินกินดีอยู่นี่เอง
โอ้
พี่น้องปลาแหลก ปลาแด
สมบัติตัวอยู่นะเพิ่นเอาไว้เลิก
ก ปลาแดกพี่น้องสองถังสามถัง
ปลาหน้าล้วน
อย่าปากอย่าปากอีเมเรา
แซ่บตัว
ๆสีหลัก
โบอยูนี่แหละแล้วไปเย็บปลานี่แหละคอยสีลอยเมีย
เอาซื้อกระปุกมาใส่เอาบ่แพงนี่ล่ะ
เอ้ ยว่าได้ร้อยพี่น้องซื้อกับปุ๊กมาใส่เอาอีเมลมาสั่นโอเค thank you เฮาต้องมาแลกเฮาได้ต้องได้ปลาแดก
แล้วไปเมืองผุนเมืองต้องคิดต้นผุน
ได้ บักทั่วได้บักกะสม
ปากเกียเทพเก็บไปเบิดเลยนะล่ะ
อีเมแล้วว่า
หลายค่ะ
ไม่สิกินทันแม่
เก็บไปเบิดเลยแล้วบอกกะสมพี่น้อง
เอาแม่นี่หลีตัว
อีเมลแล้วว่าสิ เก็บไปเบิดจังได๋พี่น้องบางทีละมันอัน
มันหลายมันหลาย
เบิดรถถูมันสิเบิดเนาะ
เขาว่าอันไหนเขาเย็นเนี่ย
แต่ในเฮือนหนูก็ย่างเมื่อยแล้วแม่เฮือนแม่นี่
อันนี้สวนยางวะแม่
อืม
มันยาง
โอ้ยเออ
อุ้ยอยากเป็นสาวสวนยางอ่ะ
สาวสวนยาง
อุ้ยอยากเป็นสาวสวนยาง
<laughs> เพลงเขาฟังเด็กอ่ะ
เนี่ยละเกาพี่
สังเกตเบิ่งว่าในมือบ่ว่างเลยพี่น้อง
มันงามเนาะ
<laughs>
ปลอดสารพิษด้วยให้จะได้ชนะ
โอ้
พี่
อืม
เออ
เดี๋ยวร่างถือว่า
หวานบ่แม่
อืม อืม
คิดไม่คิดดูสิ
แม่นุกขึ้นได้ยังบ่เนี่ย
ได้ เอาไปเก็บตก
ก็ซอยเอาเหรอเนาะ
ฮะ
มันก็หาตายตัวโห
จำเอา
ขึ้นเลยบ่พี่น้องมึง
ได้อยู่นี่นี่งานนั่น
ต้นสูงแห้งเกือบขึ้นแม่
โอ้สอยเอา เอานี่ บอกที่ขึ้นไปแล้วสิงาน
มันขึ้นบ่ได้
จ้า
แม่ถือไว้
โอ
มันขึ้น้บ่ได้มันขึ้นบ่ได้
ได้เออ
เขาก็เองเด็ก
เอาคือเก่งเดี๋ยวว่าจัน บ่ว่าแล้ว เพี้ยนขึ้นเนาะ ไปหาปีละต้นไม้
ขึ้นบ่ได้พี่น้อง มันขึ้นบ่ได้
ตัวนี้เอาอันหน่วยที่เอาหน่วยที่เทียได้
แม่
หากเอาได้นั่น
ล่ะมันจังแซ่บมันบ่แซ่บดิกับหน่วยบ่เทีย
เอา แต่เดี๋ยวมากินเหี้ยนเนาะ
มันนั่นสิบ่มไปหนาดอก
โอ้ตรงฟงเปงเปงอยู่น้ำหัวข่อยบางที
คุณน่ะ ตามาพอดี
โอ้จะขึ้นไปแล้วมันสิหักดิแม่เอ้ย
เอาขึ้นไปก็ขึ้นได้
อีแม่เสียว
แม่
ตาหักเนาะ
ลูกแม่ก็หับเอาตัว
แม่ก็เคยหับลูกตัวอุยตัว หับมันก็เป็นบ่
ห้าหน้าผากเอา
พี่น้อง ไอ้แม่
เอาหน่วยที่เทียเนี่ยโอ้ยมันจังแซ่บ
เป็นอย่างมันบ่แซ่บกินกับเกลือแล้วมันมาสุ่มๆตรงนั้น
เนี่ย
แม่อัน
ถ้าหาบ้านก็บ่ดีเสีย
รู้ว่ามากันซุกๆเลยแม่หนูมาคิดเทียโอ้
อืม
เอา ว่าไปละ
มาของเลย
หนูมักดิบลิบ
อ้าวสะอ่อนเนาะอย่างบางไหนมีแต่ของกิน
เออพวกมาอยู่ที่ตลาดกาฬสินธุ์แถวนี้ โอ้ยหาผัวให้แน่อยากได้ผัว
บัวกาฬสินธุ์
อยากได้ผัวกาฬสินธุ์ เอ๊ะจังไหนเนาะสิได้อันได้ผัวกาฬสินธุ์เนาะบัดนี้เนาะ คือเป็นแนวตรงๆเห็นเนาะ แม่
เห็นบ่ลุยเห็นบ่
เห็นอยู่ค่ะ
เออผมเอาตะกร้ามาใส่แน่
โอ้นี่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 เอาเนี่ยนี่ นี่แม่เขาเอาเก็บหอดแม่ทำนี่แม่
อืม
โอ้คือดีแท้อ่ะ
เอาเกือบหลุด
อ่ะ
งามเอ้ยเกือบบ่ไปน้ำตีน
แล้วผู้ใดก็พาให้เกิดขึ้นต้นไม้
เกือบยังบ่มาน้ำตีน
เห็นยัง
พี่น้อง อุ้ยแม่
อ่อนเนาะเอาโซ่น้ำแม่อยู่มือแม่
อันนี้มันสมอมอันนี้นี่นี่เปรี้ยวอมหวานนี่นี่
เปรี้ยวอมหวานแม่ว่าเปรี้ยวอมหวาน
ต้นพุ่นน่ะหวานล้วนเลยมี
อันตัวนั้น
หวานหลายมันบ่
ต้นหวานล้วน
มันหวานคักตัว
แซ่บแม่
ปลอดสารพิษลูกใหญ่แห้งพี่น้องมายงชิดแม่เถือไหม
มันหวานคัก ใส่มะยงชิด
บักนี่ นี่ล่ะบักนี่มายงชิด
มันฉีด ตะลิ่งปิง
หมากลิ้นปิงตัวน่ะ
ทางหนามีหยังอีกเนาะบาด
เนาะ
เอาเบิดเลยลิ้นปิงอ่ะ
นี้
มีชมพู่ต้นพุ่นแต่ว่ามัน
พี่ล้อน หนูขอเกียร์แน่
เฮียคือมาจิ้มบ่
เกียร์
เอาไป
เจ็บเบิดเลยล่ะ
ถึงว่าเก็บมันจังสด
งามขนาดทีเนี้ยยังเจ็บมันยังสด เป็นหยังคือสิเมียไว้เลย
แล้วก็เบะคือสิให้
นะ
อ๋อมันบ่
เอามาหมูม่วงเออกล่องคือโดกแถปีนี่
คือบ่หาเวลาว่างมากคักๆจึงสิเมียไว้
แม่เดี๋ยว
เรื่องจังสิเมื่อ สมอยู่
ปุ่นเมืองเลิกลอง
ก็ พี่น้อง
เลิกลองงามขึ้น เลิกลองหากินยากเด้อ
เอาเลยกัดเลย
อย่าว่าเถอะ
เอาไปกินหน้าบ่
จะไปกินหน้า
มันแม่เก็บบ่ลง
บัดเมื่อสิเอามาเอา
มันลนถิ่ม
โอ้น้ำลายแตกน้ำ
เก็บไปบ่หลายดอกเบี้ยหมูกินน้ำ
เก็บไปห้องกินน้ำเหรอมันจังได้บุญ
บ่แม่มันเปียง
ย่านหมูได้กินน้ำ
มันจังได้บุญ
มันเปียง
มาอ่านก็ไอ้ลูกสาว นี่แหละ
งามเนาะ
แม่
ต่างบ่กินที่เราปลูกไว้เฉย
พี่น้องเอาแค่นี้ละมันเปียงเดี๋ยวมาแรงเขาสิเก็บเมีย
คือจำบ่แม่น
เออเอามาเออ ลาด
พี่รอนี่เอิ่นเอาอิหยังก็ได้เบิด
พี่น้อง
เอา
เมื่อไหร่รู้ มันมีสารพิษดอกแก้วนี่
นี่ดอก
ทำไมเนี่ย เจ็บ น้ำลายแตกความมันนะ
ไล่
อืม
ไล่ได้
การทุก
น้ำลายยายออก
การจะมาลองมันจะเหมือน
เลิกลองนี่นี่สงกรานต์ทุกคน
อืม
เลิกลองมันแซ่บ
ไปเอาที่ทงอีก
มันสด
พี่เมียวเซอร์บอนี่ไปถ่ายละครแล้วหาซื้อกินมาทันนี่มากันนี่
เอา
มันปลอดแดด
เขามาขายบัดนี้
กัดก่อนเนี่ยไปจำเกียร์ป่ะเนาะ
เด้อเฮ็ดกับปี
ไอ้กะปิมันแซ่บ
บ่มีหยังกินกับเกียร์ซื่อๆก็แซ่บ
โอ้ย
เอามาจากตาหรอก
อ่างน้ำลายออก
เมื่อมาสม
บักม่วงอกหล่อง ปาดทั่ว
เลิกลองนี่น่ะ
ไปกินข้าวแล้วออกมาหน้าเฮา มาแรงนี่เจ้าบ่ต้องย่างมาแถวนี้เด้อ
เดี๋ยวข่อย
รักของเจ้าแล้วเนาะ
ข่อยสิรักของเจ้าเอง
เจ้าอย่าบอกแม่เด้อ อย่าบอกเจ้าของนำ
ไอ้ตัวหนอใหม่บ่ออกนอ
แต่ว่าเดินหยัง
ฮะ
ขอยอยากบอกเจ้าจะว่าเดินหยัง
เดินมองเรียนไพ่
โอ้ย
ไปหู้ดิ
ไก่ย้อนมันบ่มีนอนแปน
แฟนนี่แท้
โอ้ วันหนึ่งเรียกว่าสอง
ฮัลโหลฮัลโหล วันหนึ่งเรียกว่าสองที่นี่มีการเล่นไพ่กัน
บัดนี้ก็ ไปอยากยัก
หวานมีอีกต้นหนึงได้มายงคิด
บ่
หวานแบบอันนั้นหวานหวานบ่มีสมเลยต้นนั้น
เรื่องอะไรพ่อ
สวัสดีค่ะ
นี่พ่อนี่แหละพ่อแล้วออกไปทง
พ่อสวัสดีจ้า
พ่อสวัสดีค่ะ
ตำบักทั่ววันนี้เฮา
ตำหมกทั่วไปไปตำหมกทั่วไป
มาเลงตำบักทั่ววันนี้ แล้วไปตำมาไหมเฮา เราอยากขอตำบักพริกโป่งเสตาแล้วเราไปแล้วพี่น้อง อาที่เราก็กินยังครบเลยพี่เนาะ ตำบักทั่วบ้านๆพี่น้องเก็บอยู่หน้าบ้านของหันนี่ล่ะ มาตั้งแหลกแค่หน่อยบอกพี่แค่นั้นเพชรโอ้ยจะฟงใส่ได้ บักทั่วค่ะบักทั่ว สดๆจากสวนจากไร่ แหลกหรือบ่แหลก
ประเดี๋ยว
โอ้ยถือกินหอมอีดีเนาะ
อืมหอมบักพริก
แบบบักทั่วบ้านบ้านเฮานี่ โอ้ยปลาแดกตอนพี่น้องอีแม่แบกมาไปปดปุกเลย
แดกละหน้า
ว่านะ ปลาเข็งหรือปลาจอแม่
แซ่บซุหมด
มีตัวเนี่ย
มีทุกแนวแล้วบ่
อืม
มีสุดแนวปลาเข็งหรือปลาคอมีทุกแนวแล้วบ่
มีแซ่บค่ะ
เนาะ
ปลามีหดหัวมัน
มีแบบตัวแนวไหม
แม่หนูบ่กินหัว หนูบ่กินหัวมัน กินโตมัน เออแม่จับออกมา
โตมัน
เอาสิถ้วยเอาจานมาหนูสิใส่อยู่ตัวมันนั่นสิพอสิสีก
เอาใจอยู่บ่ เอามา
นี่สีก็
เอาจักสองสามตัวพอได้สีก
ใจเยลี่
ยายลี่จะไปใส่ผู้มากินข้าวว่ะ เปิดใจในบุ๋มเหนียว
เขาขับมอไซค์ออกไปผมว่า
ฝงเนาะ
พาไปใส่
ปลาโคกจะก็กวางใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็มา
ฮะ ปลาโคกจะก็กวางครับเนี่ย
คือกวางไว้
<laughs>
ห่วงถ้ามาผากบัวผันแล้ว
ปลาโคกแม่ก็กวางเดี๋ยวขอว่าสัพี่หน่อยจะสิว่าจะได้เนาะคุยกันกับสิตัว ปลาโคกหนูจ้อมจอมได้แม่ มันจังบ่โป่งนะ
จากแล้วมันของมีจังกี่เนาะ
มิ่งกี่ซ่อนปาดสะบอ่อนเด้อบ่สะอ่อน มิ่งกี่ซ่อนบ่สะอ่อนเพิ่นว่า
หวานหวานบักนี่
มีหวาน
ของดีกาฬสินธุ์ต้องกินที่นี่ที่เดียว เฮ็ดกินสดๆโลด ปลาเขาก็สิไปกินในหนองพุ่น
เอาลงไปเอาเองพร้อม
ให้ลงไปเอาเองพร้อมพี่น้องตายข้างเขาข่อยมันนี่ ปลาตัวใหญ่มันสิสวบหนูบ่พ่อ ยันปลาคอสวบหนูบ่พ่อ
ย่านขาแตก
โอ้ยขาหนูมันสิแตกพ่อมันแตกอยู่แล้ว
เนาะ
เดี๋ยวไปซื้อ อันนั้นให้คุณแม่แล้วเขาแวะซื้อ อันถุงที่ยายใส่แม่ยายถุงใส่ลงน้ำแม่ กันเหยียบบอกหอยอิหยังอ่ะแม่
แบบสูงๆสิบ่
เอาสิลงฉันบอก สิโสลงอยู่
เอาสิลงไหม
อีพอเป็นห่วง
อีพ่อเราบ่อยากเห็นโลงพี่น้องแต่ว่าเราบ่รู้จักนิสัยข่อยซะแล้ว
กุ้งหลา
นะคะ
ยหลาย
กุ้งหลายเฮาปัด
กุ้งฝอยไหมแต่สวรรค์ก็ยังนี่กุ้งฝอยห้าก้อนไหม
เอาบาดนี้ เออ
เพิ่น
นี่ล่ะบ่อมันหลายอ่ะ
สิเอาปลาแล้วเพิ่นก็สิโตนสายไงเลยจังซี่นะ
แม่
นี่หอดชูสีบเลย
แม่โอเค
ม่วนแหละ ฮะ
กุ้งนี่
เรียบร้อยพี่น้องปรุงมาเนี่ย
เป็นตาสะอ่อนนี่กุ้ง
เอาตามให้มันแล้วกัน
เอามา
เอาหยังล่ะ
บักนาวมีบ่บักนาว
บ่คือนี่บ่มี
ได้แล้วพี่แมวได้แล้ว
เอามา
ชูสีบ่คืออี
ไปเสริมบักนาว
แตงโมดอกเขาบ่ให้มัน
อย่ามาหากะติกแถวนี่พ่อแหละปลาแดกตอนนั้น
บ่จักแล้ว
ว่ามันสิเข้ม หายกันแล้วพี่น้อง เห็นว่าลูกมักปลาแดกกัน จะบ่ให้กินอย่างอื่นอยู่บ่
อืม แม่อย่าเพ้อได้ปลูกปลาแดกใหญ่ๆหายได้
โจมไปเลยสิ
เออบ่ย่างได้แม่ บักเคี้ยเคี้ยพี่น้อง
มันได้สองปูเหมือนหัวตะเห็ดปีนี้
เก็บไว้หลายเด้อบ่เกี้ย
เก็บไปตำหุ้ง
อยู่บ่โลดบักเคี้ยเคี้ย
ถ้ามีแล้วซื้ออยู่เนาะ10 บาท
เมื่อบ่ว่าเลย
เก็บ
แต่ว่าแบบหน่วยแบบนี้แล้วมันตำแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอาบักเขียตำหุ้งนี่นี่
ตอนนี้
เออบักเขียเขียหน่อยตำหุ้งบักเขียเขียใหญ่อยู่พุ่น
คอย อยู่ กาฬสินธุ์พี่น้องบ้านหยังนี่ฮะบ้านหยัง
บ้านพานสุวรรณ
บ้านพานสุวรรณนะคะ เรามาหา ตกผู้ชายกันโอ้ยประมาณตกปลากันนะจ๊ะ ตอนสิเปียออกแห้งก็ต้องเอาเข่าลงท้องก่อนพี่น้อง มันก็สู้รถแม่นบ่แม่เนี่ย
แม่น
น้ำตาลมีบ่ ไปเอาน้ำตาลมา
น้ำตาลอยู่ไสเหมียว
หนูเป็นคนขาดหวาน
เดี๋ยวให้
น้ำตาลบ่ได้เด้
เอาอันน้ำปลามานั่นแน่นี่
แต่หลายเสียบหลายเห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย
วาย
นี่ยังแม่
ย่านสูงรถ
อีหยัง
จะสิมาหยะ
อ่านสุรส
น้ำตาลปี๊บอยู่นี่ไปใส่ย่าง
ปูกูใจกองไว้นี่
นี่ปลาแดกตอนพี่น้อง
ก็น้ำตาลปีแล้วน้ำตาลได้กับใส่โลด
อุ้ยอีเข็งอีเข็งอีเข็ง
ปลูกน้ำตาลอยู่ในครัวพุ่นมั้ง
ปลาแดกขวดพร้อมพี่น้องใส่เบิดทุกแนว
สิลวกจุบ่
อันนั้นแม่มันเข้มนี่ล่ะแม่เอ้ย
ลวกจุ
อันน้ำปลา
ลวนที่ล่ะ ลวนเลยไปเห็นเลย
เพราะว่าหั่นไว้แล้ว
ไปลวนเลยไปไม่ต้องถาหนู
ยกปลูกแม่
เรียบร้อย
ใส่ว่ะนี่ ที่ใต้ตู้นี่ล่ะอยู่ในปลูก
กระปูพี่น้องกระปูหน้าได้นี่กระปูหน้ากระปูหน้าค่ะกระปูหน้าเป็นตูเลยนี่
ทางใต้เลย ยกปลูกนั่นล่ะ
หากินง่ายๆพุ่นนะโอ้ยพี่น้องกระปูหน้า
เอาน้ำปลานั่น
บ่เสียหลายดอกพี่น้องมันสิเบิดนี่เดี๋ยวมากินกรุงเทพ
นั่นขวดน้ำปลานะ
พอแล้วมันสิเบิด
นั่นเด้น้ำปลาอีกตัวน่ะ
น้ำปลามีแล้ว
ขวดน้ำปลามีแล้ว น้ำตาลอันนี้มันบ่เละมันบ่เละดินี่
แม่แกะให้หนูแน่น้ำตาลปี๊บอ่ะ เดี๋ยวมันสิ
ดีเดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวดีอันนี้น้ำตาลอันนั้นล้วนๆเลยเด้นี่บ่ได้
พวกนี้ได้ตู้เละอยู่
น้ำตาลโตนดแท้
น้ำตาลอะไรมันไม่เกลียหรอกค่ะ
สิแม่นเนื้อสิล้วนอีกอยู่
แม่นเขาจะล้วนห่อน
ล้วนเลยไม่ต้องล้วนหลาย ล้วนแต่พอกินห้าจานนึงอ่ะอีเมรี่พอเราบ่กินดอก
กิน กินเนื้อบ่
แต่มันบ้านได้นี่ จับ ไปทำสีเข้มบ่เข้มบ่บ่ เข้ม
เข้ม
นี่เลยก่อน
น้อยเดียวก็เสียบแล้ว นั่น ล้วนเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ได้
ต้มเปียไป
กินเลย
แย่ครับ
ครับ แล้วแนวแก่
แก้วขมมีเราบอกยัง
นี่แหละ
เรียบร้อยแล้วโอ้เรียบร้อย
เอาเอาอย่างนี้
อาจารย์มาบัดนี้ รสชาติบัวผันตำบักถั่ว แม่
กิน
จิ้มเบิ่ง
บ่
ฮะ
บัว
คือโลหลาย
โอ้ยสู้รสหลายอีแม่แล้วบอก
เออ
ผู้เฒ่าบ่เนี่ย
ไอ้คอยกินเบิ่ง
แม่ปรุงลาบใส่นี่เทละจานเปาะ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 มันยังแซ่บ
เบาหวานเขาบอกกินชูรสหลาย
อิหยังอันนี้บ่
ยาลาบหลาย
กุลาบพุ่นแล้ว
ลาบเนื้อ
โอ้
แบ่งมาปรุงในนี่
แม่อาถือสากไว้สากอีพ่อน่ะ
แค่แบบ เดี๋ยวได้ใช่ไหม
เฮ้ย
โอเคได้อพี่น้องนะบัดนี้ข่อยสิกินข้าวก่อนข่อยอยากเห็นหมู่เจ้าเห็นคำข้าวข่อย ข่อยอยากหมู่เจ้าอยากอาย เดี๋ยวไปเจอกันที่สระพี่น้องสระปลานะจ๊ะวันนี้เจอกันนะคะ
ที่เพจหมอลำบัวผัน ทังโสนะจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตำบักถั่วค่ะบ๊ายบายแม่บ๊ายบายนะแม่
แม่บ๊ายบายนะ
เออถือสากบ๊ายบายผมแม่ข่อย <laughs>
<laughs>